กล้องได้แบบ 108 ล้านพิกเซลนะครับ ซูมได้ 3 เท่า f 1.75 แถมแรมเนี่ย8 กิก ROM 256 กิก ได้ CPU แบบ Helio G91 Ultra เชื่อไหมว่าหมดนี้เนี่ย ราคาเริ่มต้นแค่ 4,399 บาท นี่คือเจ้าตัว Poco M โคตรคุ้มเป็นไงไปดูรีวิวกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันนะครับแหมกลับมาอยู่กับ Poco อีกแล้ว ผมเพิ่งไปดูไบมานะครับ ไปรีวิวเจ้าตัว Poco หลากหลายตัวมาเลยแถมจะมีตัว Poco แท็บเล็ตอีกนะครับ ก็รอติดตามกันแต่วันนี้ผมเอาใจกับคนงบน้อยบ้าง นี่คือเจ้าตัว Poco M6 นะครับ ในงบประมาณแค่ 4,399 บาท คุณสามารถซื้อได้แล้ว ซึ่งราคาตรงนี้นะครับ จะเป็นราคา Early Bird นะครับ ตัวท็อปเนี่ยจะอยู่ที่ 4,999 บาท ผมขอขึ้นสเปคเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็จะมีตัว RAM 8 ROM 256 RAM 6 ROM 128 นะครับ แล้วก็สเปคตัวแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 5,030 มิลลิแอมนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.79 นิ้วนะครับ เป็นจอแบบ Full HD Plus นะครับ ตัวนี้ได้ 90 Hz ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าสเปคเขามาดีมากๆ แต่ไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นกล้อง 108 ล้านกับในราคาแค่ไม่ถึง 5,000 บาทนะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มมาก แต่เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวดีไซน์เครื่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน มีสี Silver นะครับ ก็คือตัวที่ผมถืออยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีสี Purple นะครับ พร้อมทั้งสี Black นะครับ ก็สีดำสีม่วง พร้อมกับสีเงินนะครับ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ด้านหลังตรงนี้จะเห็นว่ามีเลนส์กล้องอยู่ 2 ตัวด้วยกัน ตัวกล้องตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล้องแบบ 108 ล้านพิกเซลอยู่ 1 ตัวนะครับ สามารถซูมได้สูงสุด 3 เท่า มีค่า f อยู่ที่ 1.75 แล้วก็ในส่วนของตัวอีก 1 เลนส์เนี่ยจะเป็นตัวเลนส์ macro นะครับ f 2.4 ตัวนี้จะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลด้วยกัน อันนี้สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Full HD ได้แต่ว่าจะอยู่ที่ 30 เฟรมเท่านั้นนะครับ 720p ก็ได้ 30 เฟรมถามว่ากล้องเขาโหดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันแต่ตรงนี้ก่อนไปดูเราเห็นตัวนี้ไหมครับ อันนี้เป็นตัวไฟแฟลชเขาจะมีการแยกแฟลชออกมาด้านข้างอยู่ 1 จุดเลยนะครับเรามาลองดูรูปกันดีกว่าโทรศัพท์ 4,000 กว่าบาท ถ่ายรูปได้ขนาดไหน รูปแรกเลยนะครับ เรามาดูรูปแบบ 108 ล้านพิกเซลกันก่อนดีกว่านะครับ เราจะเห็นว่าผมไปถ่ายวิวมาใช่ไหมอันเนี้ยเพื่อที่ต้องการเช็คความซูมบ้านะ108 ล้านพิกเซล คุณยังสามารถซูมเห็นตัวพัดตัวนี้ได้แบบสบายๆ ซึ่งมันจะเป็นจุดเล็กๆ ของตัวรูปเท่านี้นะครับ หรือจะซูมเข้าไปที่ระเบียงห้องสักห้องหนึ่งอันนี้ก็ยังคงสามารถมองเห็นอยู่ อันนี้คือความสามารถพิเศษของตัว 108 ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปตึก อย่าลืมนะ โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ราคา 4,000 กว่าบาทนะครับ นี่นะครับ อ่ะ ผมลองดูถ่ายรูปรถไว้ เราจะมองเห็นป้ายทะเบียนคันขาวตัวนี้ไหมฮึบโอ้โห รู้เลยว่าเทสลา อ้าว ไม่ใช่ครับ นี้ดีพอลป้ายแดงแต่ว่ามองป้ายทะเบียนไม่เห็น อันนี้คือ 108 ล้านพิกเซล อันนี้ต้องบอกเลยว่าแอบตกใจกับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ 4,000 กว่าบาท คือมันอาจจะซูมไม่ได้เหมือนกับเทพกับพวกเครื่อง 20,000 กว่าบาทที่มีกล้อง 108 ล้านแต่เท่านี้เนี่ยนี่คือชัดนะครับ ภาพสามารถเอาไปใช้งานต่อได้จริงนะครับเนี่ยอ่านได้แบบรู้เรื่องทั้งหมดเลย นี่ก็คือตัวเลนส์แบบ 108 ล้านพิกเซลนะครับ ต่อมาเรามาลองดูในส่วนของตัวภาพแบบถ่ายทั่วไปกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นการถ่ายวิวนะครับนี่ถ่ายต้นไม้ถ่ายอะไรต่างๆนะครับ ถ่ายวิวถ่ายฉากถ่ายแสงน้อย โอ้โห ก็เก็บรายละเอียดเก็บสีได้ดีนะครับ อันนี้ถ่ายตัวภาพวาดมานะครับ Art Gallery สวยงามใช้งานได้ดีนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าสมมุติเราไปถ่ายคนล่ะเป็นแบบโหมด Portrait นะครับ ตามนี้เลยครับโหมด Portrait เก็บรายละเอียดนะครับ เบลอร์นี่ลองดูนะครับ เส้นตัดขอบ สามารถเบลอรายละเอียดได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวผมอันนี้ก็ยังคงสามารถตัดได้ดีในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบตัดได้เนียน 100% แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับโทรศัพท์มือถือแค่ 4,000 กว่าบาทนะครับผมนี่เลย นี่ครับลองดูรายละเอียดภาพ อันนี้โฟกัสไม่เข้านะครับ ไปเข้าที่ไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปลองดูรูปต่อไปอ่ะอันนี้โฟกัสเข้านะครับ ก็ได้รายละเอียดภาพประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาในส่วนของตัว Night Mode นะครับ หรือว่าการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ที่แสงน้อย อันนี้ก็ยังคงสามารถถ่ายออกมาได้ แต่ว่าภาพอาจจะไม่ได้คมกริบแล้วนะครับ อันนี้เป็นสภาวะแสงน้อย นี่ถ่าย ก็โอเคอยู่นะ รายละเอียดอาจจะไม่ได้สูงมาก เทียบกับราคาผมถือว่าคุ้มค่ามาก อันนี้ในบริเวณห้างนะครับ Art Gallery นี่ได้รายละเอียดประมาณนี้เลยนะครับ นี่บอกแล้วว่าคุ้มนะครับ ส่วนต่อมาครับ เรามาลองดู macro กันสักนิดนึง ถ่าย macro หยดน้ำแม่คะนิงสเวฟ โอ้โห เป็นไง บอกได้เลยว่า เฮ้ย รายละเอียดมันถือว่าเก็บมาดีอยู่นะครับ ต่อมาครับ เรามาลองดูในส่วนของตัวกล้องหน้ากันดีกว่า เพราะว่าจริง ๆ แล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดแค่กล้องหลังไปนะครับ ก็จะมี 108 ล้านกับในส่วนของตัว macro ใช่ไหมตัวกล้องหน้ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกล้องแบบ 13 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.45 ตัวนี้ลองดูรายละเอียดกันครับเซลฟี่นี่ก็ยังคงรายละเอียดได้เป็นอย่างดีนะครับ เก็บขอบตัดอะไรต่างๆ ก็ดูมี depth ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ถ่ายแบบให้หน้าชัดหลังเบลอนะครับ ยังสามารถถ่ายรูปได้ก็เก็บเข้าโฟกัสได้เป็นอย่างดีเนาะแสงอันนี้จะเป็นในสภาวะที่แสงค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้เราจะลองถ่ายเป็นแบบภาพบุคคลก็จะเห็นว่าการตัดขอบตัดบริเวณไหล่อันนี้ ก็ยังได้ดีอยู่พวกไรผมต่างๆ ถือว่าให้คะแนนสัก 7 เต็ม 10 นะครับ ถือว่าโอเคเลยสำหรับในส่วนของตัวกล้องหน้าที่มีความละเอียดอยู่ 13 ล้านนะครับ f 2.45 ตัวรูปภาพเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้สมราคามาก ซึ่งเอาจริงๆนะ ผมแอบแบบ เฮ้ยว้าวกว่าความเป็นจริงนิดนึงด้วยซ้ำเพราะว่าไอ้ภาพพวกนี้เนี่ยผมเคย test มาก็มักจะอยู่กับโทรศัพท์ราคาประมาณ 6,000 กว่าบาท 7,000 อยู่ range ประมาณนี้ แต่ตัวนี้ถ่ายออกมาได้เท่านี้ถือว่าแจ่มเลยนะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาลองดูในเรื่องของประสิทธิภาพ OS ต่างๆ เรื่องของสเปคนะครับ ก็อย่างที่บอกตัวนี้ CPU จะเป็นตัว MediaTek Helio G91 นะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวขนาด 6.79 นิ้วนะครับ เป็นจอที่มีความละเอียด 2460 คูณ 1080 90 Hz นะครับ ค่าความสว่างเนี่ยจะอยู่ที่ 450 nit นะครับ แล้วก็สามารถ เป็นตัว HBM เนี่ยจะอยู่ที่ 550 nit ด้วยกันก็ได้เพิ่มมาอีก 100 nit ถามว่าใช้งานกลางแจ้งได้ไหม กลางแจ้งได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบแดดจ้าจัดๆแดดจ้าจัดๆอาจจะต้องมือป้องในส่วนตัวจอนิดนึงเพื่อที่จะให้มองเห็นนะครับ ถ้าสมมติจ้ามากๆเลยเนี่ย อันนี้ยังไม่สามารถสู้ได้นะครับ brightness ที่จะสามารถความสว่างที่จะสามารถสู้แสงแดดสูงๆได้เนี่ยต้องอยู่ประมาณ 700-800 ขึ้นไปถึงจะไหว แต่ตัวนี้ก็ยังพอใช้งานที่กลางแจ้งได้นั่นเองนะครับอ่ะต่อมาเรามาดูดีไซน์ด้านข้างเครื่องกันต่อนะครับ ตัวด้านข้างเครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนตัวปุ่ม power นะครับ ตัวปุ่ม power ตรงนี้มีปุ่มเพิ่มลดเสียงตรงนี้มีอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวด้านบนตรงนี้ก็จะมีตัว IR sensor พร้อมทั้งตัวพอร์ตแจ็ค 3.5 นะครับ อันนี้ก็คือเสียบพวกหูฟังไมโครโฟนสามารถเสียบได้เลย ใครที่แบบว่ายังคงใช้แบบแจ็ค 3.5 มิลอยู่ อันนี้มีนะครับ ด้านข้างตรงนี้มีช่องสำหรับใส่ในส่วนของตัวซิมการ์ดนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัว micro SD card โดยตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติจิ้มออกมาดูเนี่ยเขาสามารถใส่ซิมการ์ดได้ทั้งหมด 2 ซิมด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มในส่วนของตัว micro SD card ได้นะครับ อันนี้ความจุสูงสุดอยู่ที่1เทราไบต์ที่สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้ ในส่วนของตัวด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีช่องรูไมโครโฟน 1 ตัว มีลำโพงนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวพอร์ต USB Type C 33 วัตต์ fast charge นะครับ อย่างที่บอกไป อันเนี้ยไม่ต้องไปซื้อแล้ว มีหัวปลั๊กมาให้ มีตัวสายมาให้ ซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ย มันจะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ 33 วัตต์ อันนี้คือแถมมาให้ภายในกล่อง แล้วก็ตัวสาย USB Type A to USB Type C ครบนะครับ ตัวเคสมีมาครบ เออ อันนี้ผมแอบขอชื่นชมทาง POCO เลยคือ 4,399 อ่ะ คุณให้ของแถมมาครบอ่ะ แล้วคือถ้าสมมติหักค่าของพวกนี้ไปอ่ะ ก็เหลือไม่ถึง 4,000 แล้วนะ โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ ถือว่าคุ้มค่านะครับ เรื่องการกันน้ำตัวนี้มีเหมือนกัน IP53 นะครับ แล้วก็ในเรื่องของด้านการเล่นเกม เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมดูดีกว่าว่า POCO M6 มันเล่นไหวหรือเปล่าไปชมกัน ลองมาดูเกม PUBG นะครับ เราปรับภาพเป็นแบบ HD นะครับ ความละเอียดเนี่ยเขาปรับเป็นแบบตั้งค่าสูงนะครับ มาลองเล่นดูกันก็จะเห็นว่าเครื่องตัวนี้มันสามารถเล่นเกมได้อยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าเราไม่สามารถปรับแบบ Full HD ได้ เราปรับเป็นแค่ HD เท่านั้น เนื่องจากว่าเจ้าตัว MediaTek Helio G91 ตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ได้สูงมากสำหรับการเล่นเกมนะครับ แต่ถ้าอยากจะเล่น PUBG ก็ยังสามารถเล่นได้ยังสามารถยิงต่างๆ อันนี้ก็คือเล่นเกมโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าต้องปรับภาพกราฟิกให้มาเป็นแบบทางต่ำหรือต่ำแบบต่ำไปเลย ถ้าคุณอยากจะลื่นมากกว่านี้ คุณอาจจะปรับกราฟิกจากระดับสูงเนี่ยให้เป็นระดับกลางหรือต่ำลงมาก็ได้นะครับ แต่ขอความละเอียดเป็นแบบ HD เท่านั้นครับ ต่อมามาลองกับเกม Genshin Impact นะครับ เกมนี้เนี่ยเราต้องปรับแบบต่ำสุดนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ frame rate ผมลองตั้งค่าแบบ 60 เฟรมเอาไว้นะครับ เวลาเล่นเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยครับ มันสามารถเล่นได้ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ได้ลื่นขนาดนั้นนะ มันก็จะมีแบบอาการหน่วงบ้างเล็กน้อยเวลาเดินซ้ายเดินขวา อันเนี้ยจะเห็นเลยว่ามันมีอาการแบบหน่วงๆบางช่วง แต่เล่นได้ไหมเล่นได้สำหรับคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ เพราะว่าเกม Genshin ต้องบอกกันตรงๆว่ามือถือเนี่ยที่จะควรเล่นได้มันควรราคาแบบเฉียดหมื่นหรือว่าเกือบเกือบหมื่นอยู่แล้ว อันเนี้ยก็ถือว่าได้ประมาณคร่าวๆ ผมลองปรับอีก setting หนึ่งดูครับ เป็น setting กลางนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหม อันนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้วสำหรับ setting ระดับกลางก็คือจะเริ่มมีอาการกระตุกเข้ามาในการเล่นนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติใครแบบว่าอยากจะเล่นเจ้าตัว POCO M6 เพื่อเอามาเล่นเกมเนี่ยอาจจะลองมองขยับสเปคไปนิดนึง แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าซื้อเอามาใช้งานทั่วๆไปเอามาถ่ายรูปซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่คุณแก่ใช้เนี่ยอันเนี้ยผมมองว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับสำหรับเจ้าตัว POCO M6 ตัวนี้ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบในเรื่องของการดูหนังลองดู YouTube กันดีกว่าว่าเข้าแอป YouTube เข้าแอป Netflix อะไรต่างๆเนี่ยมันลื่นกันขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน ก็ผมขอสรุปเลยละกันนะครับ หลายคนน่าจะเห็นผล test ผลทดสอบไปแล้ว เจ้าตัว POCO M6 ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใคร ผมมองว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือจริงจังมากมายนะครับ เน้นเล่นโซเชียลต่างๆ ถ่ายรูปเล็กน้อยนะครับ อยากจะชอบถ่ายรูปแบบเอามาซูมเอามา crop ทีหลังอันเนี้ยตอบโจทย์ใช้งานได้ เรื่องของการถ่ายวิดีโอในคลิปนี้ผมไม่ได้มีการทดสอบนะครับ เพราะผมบอกตรงๆว่ามันสามารถถ่าย Full HD 30 เฟรม 720p 30 เฟรม มันไม่ได้ถ่ายได้แบบสเปคค่อนข้างสูงหรือว่าละเอียดมากไว้แบบถ่ายขำๆเล็กน้อยเก็บเป็น moment เท่านั้นนะครับ เรื่องของการเล่นเกมเล่นได้นะครับเกม PUBG อันเนี้ยถือว่าเล่นได้แต่ว่ากราฟิกเนี่ยก็อย่างที่เห็นจะมีแบบเล่นแล้วก็มีหน่วงเล็กน้อย แต่ถ้าสมมติปรับ setting ลงมาระดับกลางเนี้ยอันนี้ถือว่าโอเคเลย ส่วนเกม Genshin ผมมองว่าถ้าคุณอยากจะเล่นแบบจริงจังเลย อันนี้ต้องขยับสเปคตัวเครื่องไปจริงๆ เพราะว่ามันมีอาการหน่วงนิดๆเหมือนกันนะครับ มองว่าเหมาะสำหรับผู้ใช้งานทั่วๆไป อันนี้ก็ตามราคา 4,399 บาท ผมถือว่ายังโอเค ยังแรงยังน่าสนใจอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันเป็นตัว6กิก ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมให้เจ๋งมากกว่านี้ คุณอาจจะขยับไปตัว8กิก เพิ่มแรมขึ้นมาเนี่ย รับรองเกม Genshin มันจะมีอาการหน่วงที่น้อยลงไปเลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับ รอบหน้าผมจะมีอะไรมารีวิวอีกเนี่ย รอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ